สวัสดีครับ วันนี้พามาดูผักหวานที่เพาะไว้นะครับ แล้วก็ผักหวานที่ปลูกลงดินนะครับ มันมีความแตกต่างกันอยู่ แตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันในระบบรากนะครับ ที่ผมว่าเป็นความแตกต่างเพราะว่าอะไรครับ หนึ่ง ถ้ามันอยู่ในถุงดำในลักษณะอย่างนี้ระบบรากของเขาจะตื้นกว่าใช่ไหมครับ เพราะว่าถุงตัวนี้มันมีขนาดแค่กี่นิ้ว 9 นิ้ว พอ 9 นิ้วปุ๊บนี่นะครับ อันนี้อายุเท่ากัน อายุเท่ากันแต่กับที่ปลูกลงดิน ตัวนี้เห็นไหมฮะ ก็คือมันเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ารากของเขาอ่ะมันลงไปชนด้านล่างแล้ว ขณะนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมันลงไปชนด้านล่างแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเขาได้รับแสง ได้รับแสงที่มากกว่าที่เราปลูกไว้อะนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มแตกยอดเหมือนกันนะครับ เริ่มจะมียอดให้เห็นแล้วนะครับ เริ่มจะมียอดให้เห็น ขณะที่เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่เราปลูกไว้ ปลูกลงดินนะครับ ส่วนที่ปลูกลงดิน ตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยปลูกลงดิน เม็ดนี้ เม็ดนี้ก็ได้ ยังนะครับ ยัง เพราะว่ารากของเขาจะต้องหยั่งลงไปลึกมากนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลุมหนึ่ง หลุมนี้ก็เหมือนกัน นี่เห็นไหมครับ ยังไม่มีท่าทีว่าไอ้เมล็ดสีขาวนี้จะหลุดเลยนะครับ เนื่องจากรากเขาก็ยังต้องหยั่งอยู่นะครับ ขณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหลายๆ หลายๆ ต้น หลายๆ หลายๆ ขุมนะครับ นี่เป็นต้นแม่ อันนี้เป็นต้นแม่ที่มีอายุแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหลุมนี้ หลุมนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะแตกยอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารากเขาจะต้องหยั่งลงดินค่อนข้างลึกนะครับ ค่อนข้างลึก ไม่เหมือนกับอยู่ในถุงนะครับ ซึ่งถุงมันบังคับอยู่ในตัวว่าแค่ 9 นิ้วแค่นั้นเองนะครับ นี้เป็นความแตกต่างระหว่างผักหวานที่เราเพาะในถุงแล้วก็ที่ปลูกลงดินด้วยเมล็ดเลยนะครับ นี่เป็นความแตกต่างว่าทำไมเวลาเราปลูกลงดินแล้วผักหวานต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากนะครับ กว่าที่เขาจะสลัดไอ้เมล็ดทิ้งแล้วก็แตกยอดใหม่นะครับ โอเคครับ วันนี้มาให้ความรู้ตามประสบการณ์นะครับ ตามประสบการณ์กับทุกๆ ท่านนะครับ ที่ชอบเกษตร หรือที่จะกำลังอยากจะทำการเกษตรนะครับ มาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ